กลับมานะครับช่วงที่2นะครับ Seoul Inside นะครับอัปเดตข่าวบันเทิงนะครับของเกาหลีมากดีกว่านะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ After School นะครับคราวนี้ติดตามได้เลยนะฮะมีมิวสิกวิดีโอตัวใหม่ออกมาแล้วนะครับเชิญพี่ออมเลยครับ
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ ต้องบอกว่า โอ้โห MV ตัวนี้นี่นะคะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาได้มีการนะคะเอาสมาชิกเก่านะคะนั่นก็คือจูยอนนะคะที่จบการศึกษาไปแล้วเนี่ยกลับมาร่วมแสดงด้วยนะคะ จะเป็นยังไงบ้างติดตามได้ค่ะ สาวๆวง After School ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศญี่ปุ่นได้เปิดตัวมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า Shine บน YouTube ค่ะ โดยเพลงนี้มีเนื้อหาเป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้กำลังใจทุกคนที่กำลังเผชิญหน้ากับความยากลำบากในชีวิตค่ะ ซึ่งก็ตรงกับชื่อเพลงภาษาอังกฤษที่แปลว่าแสงสว่าง ส่วนมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะคะก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยเนื่องจากว่าจูยอนที่ graduate หรือว่าจบการศึกษาจากวงไปเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะ ก็ผันตัวเป็นนักแสดงแล้วด้วยได้กลับมาร่วมแสดงใน MV ตัวนี้ด้วยค่ะ MV เพลง Shine นะคะได้รับความนิยมทั้งในญี่ปุ่นและในหลาย ๆ ประเทศทั่วเอเชียอย่างรวดเร็วค่ะ เนื่องจากว่าเนื้อหาของเพลงที่เขียนออกมาได้อย่างสวยงาม ส่วนสมาชิกวง After School ก็ดูสดใสร่าเริงเป็นอย่างมากนะคะเมื่อได้อยู่เคียงข้างกัน ซึ่งพลุและแสงสว่างจากดอกไม้ไฟที่พวกเธอถือท่ามกลางความมืดมิดก็เปรียบได้เหมือนกับแสงสว่างจากดอกไม้ ที่ไม่ว่าจะมองอย่างไรก็ดูสวยงามเสมอค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่ให้กำลังใจและก็แสดงให้เห็นถึงความน่ารักของวง After School แถมยังพูดถึงชีวิตในแง่มุมที่น่าสนใจอีกด้วยล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ แฟนๆ ก็คงจะดีใจนะคะรวมถึงแฟนเพลงชาวญี่ปุ่นด้วยนะคะ